มาประกอบมาลัยแบบละเอียดกันค่ะ ตัวกล่องนะคะ เราจะใช้ขนาดที่ 11 คูณ 24 เซนนะคะ ความสูงของกล่อง 3 เซนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟกระพริบค่ะ ขนาดเล็ก ตัวนี้นะคะ เราได้มาก็ดึงเอาฐานออกก็กด ปรับระดับของไฟได้เลยนะคะ เราจะเอามาติดใส่ตัวกล่องค่ะ เราจะวางในลักษณะ นี้ แนบไปกับตัวกล่องได้เลยนะคะ เอาตรงปุ่มกดค่ะ ขึ้นมาไว้ด้านบน เราจะใช้ตัวเทปใสนะคะ เอาตัวเทปใส มาติด ยึดใส่กับ ตัวกล่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆจับไปนะคะ ให้เป็นแนวแบบนี้ แล้วก็ใช้เทปใสแปะเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปช้าๆนะคะ ค่อยๆทำตามกันไปเรื่อยๆเลย ติดไล่ไปแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็งอนิดนึงนะคะ ให้เขาแนบไปกับตัวกล่อง เราจะไม่ดึงตึงแบบนี้ก็ได้นะคะ จะทำให้เขาหย่อนหย่อน หย่อนหย่อนในลักษณะเหมือนคล้ายๆฟันปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะ DIY เอานะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะวนไปติดรอบที่2หรือว่า ส่วนตรงนี้เราจะติดไปกลางๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปูจะติด เข้าไปตรงขอบ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวไฟก็ลูกค้าก็สามารถเอาไป ปรับระดับเองได้เลย ก็คือกดได้เลยนะคะ ได้ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของ ตัว รองนะคะ อันนี้ ปูจะใช้เป็นตัวสี ครีม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หาพวงมาลัยเล็กๆค่ะ คลิปนี้ปูจะใช้เป็นตัวพวงมาลัยริบบิ้นนะ เป็นขนาดเล็กๆ พอดีกับตัวกล่องนะคะ ในส่วนของด้านล่าง ใส่เป็นตัวธนบัตร แบบนี้นะคะ ม้วนเป็นกระดาษแก้ว วิธีทำวิดีโอถัดไปนะคะ เดี๋ยวปูไล่ลงให้นะคะ ไปทีละคลิป คลิปนี้อาจจะมาประกอบเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวปูจะมาพาทำพวงมาลัยแล้วก็ ม้วนตัว หลอดใส่ธนบัตรนะคะ กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ